ครับทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับเส้นตรงที่ขนานกันนะครับ จำนิดเดียว ความชันจะเท่ากัน นะครับเส้นตรงที่ขนานกันความชันมันจะเท่ากันนะครับค่า slope ค่า m นะครับเอาล่ะ ทีนี้ ในหัวข้อนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการสร้างมันด้วย นะครับนะ สมมุติครับถ้า แอล หนึ่ง นะครับเป็นเส้นตรงที่มีสมการเป็นตัวนี้ สี่ เอ็กซ์ ลบ เจ็ด วาย บวก สิบห้า เท่ากับศูนย์ นะครับ แอล สอง แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า นี่ก็เป็นเส้นตรงเหมือนกัน นะครับเป็นเส้นตรงที่ขนานอยู่กับ แอล หนึ่ง นะดังนั้นเนี่ยเจ้า แอล สอง แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า นะครับ กับ แอล หนึ่ง จะต้องมีค่าความชันที่เท่ากัน นะครับสมมุตินะครับว่าตัว แอล หนึ่ง มีความชันเป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ ขณะที่ แอล สอง ก็มีความชันเป็น เอ็ม สอง แอล สาม มีความชันเป็น เอ็ม สาม แอล สี่ มีความชันเป็น เอ็ม สี่ แอล ห้า มีความชันเป็น เอ็ม ห้า งั้นจะได้ว่าเส้นเหล่านี้ซึ่งขนานกันเนี่ยนะครับความชันมันต้องเท่ากันจึงได้ว่า เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง เท่ากับ เอ็ม สาม เท่ากับ เอ็ม สี่ เท่ากับ เอ็ม ห้า ด้วย นะครับเอาล่ะทีนี้ เรามาดูว่าวิธีการสังเกตหรือว่าวิธีการที่จะไปสร้างสมการเส้นที่มันขนานกันได้อย่างง่ายๆนะครับ เอ่อทำยังไงนะ หลักมันมีแค่นี้เองครับ ลอกเทอม x เทอม y มา ลอกเฉพาะเทอม x เทอม y มาก่อนนะครับนะลอกเทอม x เทอม y ของ แอล หนึ่ง มานะ อันเนี้ยวิธีที่จะไปสร้างสมการของ แอล สอง แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า นะครับนะเอาไว้สร้างสมการเส้นที่ขนานกับเส้นที่เราต้องการ นะครับ เอาเฉพาะเทอม x เทอม y มานะครับ เทอมค่าคงที่ไม่ต้องหยิบมาก็ได้นะครับ แล้วคูณด้วยค่า คงที่สักตัวหนึ่ง ค่าคงที่ที่ว่านี้ขออย่างเดียวอย่าเป็นศูนย์ นะครับนะแล้วเรียนจะคูณมันด้วยสองด้วยสามด้วยสี่ด้วยห้าจะคูณมันด้วยลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้า นะ สิ่งที่คูณจะเป็นเศษส่วนก็ได้ นะครับนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับคือคูณด้วยค่าคงที่อะไรสักตัวหนึ่งนั่นแหละ นะครับนะสิ่งที่ได้เนี่ยยังจะได้เอ่อดูต่ออีกที่หนึ่งนะครับเสร็จแล้วบวกค่าคงที่ ตัวใหม่ เข้าไปนะครับ ค่าคงที่ตัวนี้ไม่ได้ลอกมาจากตัวนี้นะ นะไม่ได้ยกมาจากตัวนี้นะครับนะบวกค่าคงที่ c ตัวใหม่เข้าไปสำหรับเส้นที่เราต้องการ นะครับอีกทีนะครับ ลอกเทอม x ลอกเทอม y มานะลอกเทอม x ลอกเทอม y มา เห็นนะครับ โดยคูณค่าคงที่ k เข้าไปตัวหนึ่ง สำหรับเทอม x y ที่ลอกมานะครับ แล้วเสร็จแล้วใส่ค่าคงที่ตัวใหม่บวก c เข้าไปได้เลย นะครับอยากจะใส่อะไรใส่ไปเลยครับ นะค่า k อยากจะใส่อะไรใส่ไปเลยรับรองถ้าทำแบบตามเนี้ย ได้เส้นที่ขนานกับมันแน่นอน นะครับอ่ะลองเล่นๆลองเล่นๆ สมมุตินะครับผมจะสร้างเป็นเส้นตรง แอล สอง นะครับนะสร้างเป็นเส้น แอล สอง นะครับเนี่ยผมก็ยกมานะครับ ลอกเทอม x เทอม y มันมาซะ นะของ แอล หนึ่ง นะครับลอกเทอม x เทอม y แอล หนึ่ง มาแล้วคูณด้วยค่าคงที่ k ตัวหนึ่ง นะครับแล้วบวกค่า c ที่เราต้องการเข้าไปอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ นะครับอ่ะ อย่างเช่นขอใช้ค่า k เป็นสองแล้วกันครับถ้า k เป็นสอง นะ ตัวเลขบวก c ตรงนี้นะครับอะไรก็ได้ครับอย่างเช่น ลบสิบ นั่นเลยก็จะได้ แปด เอ็กซ์ ลบ สิบสี่ วาย ลบ สิบ เท่ากับศูนย์ รับรองว่าเส้นนี้ขนานแน่ขนานกับ แอล หนึ่ง แน่ๆ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันที่หลังนะครับนะ โอเคนะตรงนี้เลือกเอาตามใจครับนะ นะบวกสิบลบสิบ บวกห้าลบเจ็ดอะไรก็แล้วแต่ อ่ะทีนี้เรามาสร้าง แอล สาม นะครับ เหมือนเดิม ลอกเทอม x เทอม y ของ แอล หนึ่ง มาแล้วคูณด้วยค่าคงที่ k ตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกค่า c เข้าไป ตามใจเรา นะครับนะถ้าทำแบบนี้รับรองได้เส้นที่ขนานแน่นอน เมื่อกี้เราใช้ k เป็นสองไปแล้วนะครับตอนนี้คุณขอเอา k เป็นลบสามบ้างอ่ะ k เป็นลบสาม บวก c ตรงนี้ เอาอะไรดี ปีนี้ปี อ่ะโอเค บวก c ตรงนี้เอาลบเจ็ดแล้วกันนะครับ อ่า แล้วเนี่ยก็จะได้ลบ สิบสอง เอ็กซ์ บวก ยี่สิบเอ็ด วาย นะเนี่ยคูณแจกแจงเข้าไปนะครับ ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์เราไม่นิยมให้สัมประสิทธิ์หน้า x เป็นลบใช่ไหมครับงั้นเราก็เอาลบหนึ่งคูณนะครับเอาลบหนึ่งคูณเข้าไปก็กลายเป็น สิบสอง เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบเอ็ด วาย บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบนะครับว่าเส้นนี้ขนานกับ แอล หนึ่ง จริงๆนะครับอ่ะทีนี้ สร้างอีก สมมุติเอาค่า k เป็นเท่าไหร่ดี เอ่อ เอาค่า k เป็นลบสี่แล้วกันนะครับเอาค่า k เป็นสี่อ่ะ บวกค่า c ที่ต้องการลงไป อย่างเช่นบวกด้วย แปด นะไม่เอาบวกด้วยสิบเอ็ดแล้วกันอ่ะโอเคนะครับ นะ อันนี้ก็จะได้อะไรครับ สิบหก เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบแปด วาย บวก สิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ นะครับตอนให้เรียนเปลี่ยนตรงนี้เป็นตัวอื่นยังไงก็ยังขนานแน่ๆนะครับเนี่ย ค่า c ตรงนี้บวกไป บวกยังไงก็ได้ครับ นะ ตอนนี้ แอล สอง แอล สาม แอล สี่ เนี่ยขนานกับ แอล หนึ่ง แน่นอนเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบมันที่หลัง ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลอกมันมาแต่เทอม x เทอม y ครับลอกมาหมดเลยครับลอกเทอมค่าคงที่บวกสิบห้ามาด้วย เนี่ยครับลอกเทอมค่าคงที่บวกสิบห้ามาด้วยนะครับ แล้วเราคูณด้วยค่าคงที่ k อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นเอ่อสี่ให้ค่า k เป็นสี่ เราก็จะได้อะไรครับ สิบหก เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบแปด วาย บวก หกสิบ เท่ากับศูนย์ มาสังเกต แอล สี่ กับ แอล ห้า ก่อน สิบหก เอ็กซ์ สิบหก เอ็กซ์ เหมือนกันเป๊ะๆ ลบ ยี่สิบแปด วาย ลบ ยี่สิบแปด วาย เหมือนกันเป๊ะๆ ต่างกันที่ตัวค่าคงที่ใช่ไหม นะครับ ตัว แอล ห้า ก็ขนานอยู่กับ แอล หนึ่ง นะครับ นะพวกนี้ขนานกันอยู่ทั้งหมดเลยครับ ข้อแตกต่างที่ แอล ห้า ต่างจากคนอื่น ข้อแตกต่างที่ แอล ห้า ต่างจากคนอื่นคือมันยก แอล หนึ่ง มาทั้งอันเลยครับมันยก แอล หนึ่ง มาทั้งอันเลย เอามาคูณด้วยสี่ ดังนั้น แอล ห้า เนี่ยแท้ที่จริงคือเส้นเดียวกับ แอล หนึ่ง เลยครับ แอล ห้า คือเส้นเดียวกับ แอล หนึ่ง นะ เส้นเดียวกันทับกันตลอดทั้งเส้นมันคือเส้นเดียวกันเลยแหละ ลักษณะแบบนี้เราจะพูดว่าขนานโดยเป็นเส้นเดียวกัน แอล หนึ่ง กับ แอล ห้า เนี่ยขนานกันโดยเป็นเส้นเดียวกันเลย มันเส้นเดียวกันเลยครับ แต่ แอล สอง แอล สาม แอล สี่ นะครับขนานกับ แอล หนึ่ง แต่เป็นคนละเส้นกับ แอล หนึ่ง นะครับ นี่พวกนี้ขนานกันกับ แอล หนึ่ง นะโดยเป็นคนละเส้นกับ แอล หนึ่ง ขนานกับ แอล หนึ่ง โดยเป็นคนละเส้นกับ แอล หนึ่ง แต่ตัวนี้ขนานกับ แอล หนึ่ง โดยแท้ที่จริงอ่ะมันคือ แอล หนึ่ง เลยละครับ มันคือ แอล หนึ่ง เลยตัวเดียวกับ แอล หนึ่ง เลยตัวนี้ ขนานโดยเป็นเส้นเดียวกันนะครับ โอเคเดี๋ยวครูหมีจะจับมาตรวจสอบทีละอันนะครับนักเรียนโน้ตบนนี้ลงไปก่อนนะครับโน้ตตรงนี้ลงไปก่อน